เฮ้ยฉันจะผมดำอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยฉันจะเป็นฉันจะเป็น Kubitori Sarasa ฉันจะไม่เปลี่ยนสีผมเนี่ยสวัสดีสวัสดี อืมซาลาสะแบนจัง แบนใช่ไหมแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้ Kubitori Sarasa เดส อันคืนนี้ท่านอยากจะมา entertain ข้าหน่อยมา entertain you know entertain like เล่นมุกเล่นมุกอย่าง yellow สีเหลือง mango อะไรอะประมาณเนี้ยเออไม่มีไอ้บ้าสองเขาไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันตรงไหนก็เท่านี่ เห็นไหม นี่ เก็บดีกว่า <laughs> อย่าง yellow คาปิบารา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 。